สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้า The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก ธันวานี้กันนะจ๊ะ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆอะไรที่เก็บไว้ค่ะ ถ้าอะไรไม่ดีก็โยนมันทิ้งไปดูเพื่อเป็นการตั้งรับกับชีวิต เพราะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันจะได้ไม่ตกอกตกใจจนเกินไปนะจ๊ะ ถ้ามีความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ เอาสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหา เพราะว่าถ้าคนที่ไม่มีปัญหาคงไม่ดูดวงหรอก เหมือนกับเวลาคนที่ไม่มีทุกข์ก็ไม่เข้าวัดนั่นแหละประมาณนั้น นะจ๊ะ มา มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนว่าใน เดือนนี้อยู่ในระยะบางไพ่นะคะ ยังไม่เกิดสิ่งบางสิ่งกำลังจะเกิด สิ่งบางสิ่งเป็นอดีตเกิดไปแล้ว อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ บางทีผ่านไป สองสาม เดือนหรือ สามสี่ เดือนมันถึงค่อยเกิดในเรื่องที่อาจารย์อ่านออกไปนะคะ มา เรามาดูกันไฟ เอ้าแม่เจ้า ไฟไฟไฟ ไพ่ของคุณมีห้าเหรียญเลยช่วงนี้ตังต้องใช้เยอะเลย โอ้หมุนเงินไพ่เงินขึ้นมาเยอะเลยเนาะ เงิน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 หมุนไม่ทันเหรอคะ เงินมันหมุนไป เงินหมุน มีคนมาขอยืมเงินไหม มีคนมาขอยืมเงิน มีคนมาขอความช่วยเหลือ เอ่อ อาแค ไฟ เมษสิงห์ธนู ไพ่ของคุณ ไพ่ใบแรกพลังงานหลักของคุณ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนู ไพ่ใบแรกเป็นห้าเหรียญ เริ่มขาดแคลน รู้สึกถึงการขาดแคลน รู้สึกถึงการชักหน้าไม่ถึงหลัง มีคนมาขอความช่วยเหลือในด้านของการเงิน อาจจะมาขอหยิบขอยืม อาจจะมาร้องขอให้ช่วยตรงนู้นช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย คงเงินคุณก็เป็นเงินหมุนเหมือนกันนะ บางทีก็เข้าซ้ายออกขวา เข้ายังไม่ทันอุ่นกระเป๋าเลยมันก็ออกไปแล้ว ช่วงนี้สับสนกับเงิน สับสนกับเวลา เวลาก็ไม่ค่อยมี งานเยอะ อะไรเขาเรียกยุ่งจัง ตังไม่ค่อยมี <laughs> ยุ่งมาก ยุ่งจัง คุณเป็นคนใจดีน่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ช่วยเหลือ ถ้าคุณพอที่จะช่วยเหลือเขาได้นะ อาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะช่วยเหลือเขาอยู่ดีนะคะ ถ้ารอเงินก้อนโตอยู่ รอเงินก้อนโต รอโชครอลาภก็มีโอกาสนะ อ่า โชคลาภมาจากคนรอบข้าง อยากได้โชคลาภได้จากอะไร บุตรหลานบริวารคนรอบข้างบ้าน บ้าน อ่า เลขที่บ้านอย่างเงี้ย เลขที่ที่ดินอย่างเงี้ย มาจาก คนที่คุณรักหลานก็ได้ไปขอให้หลานหยิบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะได้มาจากตรงส่วนส่วนนี้ ถ้าอยากได้ก็ให้เขาหยิบให้เรานะคะระวังในเรื่องของการเงินจะกลับมามีปัญหาอีกครั้งก็คือปกติมันคล่องคล่องดีแหละแต่ว่าพอคนเขาหยิบเขายืมไปมันก็จะไม่คล่องตัวอีกแล้ว แต่ก็บางทีนะนะถามว่าอยากช่วยไหมก็ไม่ได้อยากช่วยนะแต่ก็ต้องช่วย คุณน่ะเป็นประเภทอะไรรู้ไหมอืม ช่วยก็ไม่สบายใจไม่ช่วยก็ไม่สบายใจในอนาคตอาจจะต้องคุณอาจจะอยาก ไม่ใช่ตัวคุณหรอกนะคนอื่นน่ะอยากจะมายืมเงินก้อนโตๆเลยนะก้อนใหญ่ๆ เออมีเงินก้อนเขาบอกว่าเออจะอยากใช้เงินก้อนโตมาขอหยิบขอยืมสถานการณ์การเงินของคุณมันจะเตือนถึงปัญหาหนักๆที่จะเข้ามาในอนาคตด้วย นะคะแต่คุณก็ยังสามารถหมุนไปได้นะปัญหาหนักๆบางทีปัญหานั้นไม่ได้ปัญหาที่เราก่อด้วยมันเป็นปัญหาของคนอื่นแต่เราต้องมาแบกรับเราต้องมารับผิดชอบด้วยบางทีก็อยากช่วยบางทีก็ไม่อยากช่วยอารมณ์ของคุณกำลัง กำลังสับสนถ้าใจแข็งไม่ช่วยสถานการณ์การเงินของคุณจะหมุนไปได้แต่ถ้าคุณช่วยเงินก้อนนี้ไปสถานการณ์การเงินของคุณอาจจะตกสภาวะที่นั่งหน้าที่ที่นั่งลำบากตกที่นั่งลำบากประมาณนั้น แต่จริงๆคุณก็สามารถบริหารจัดการได้นะอาจารย์บอกเลยอืมมันสามารถบริหารจัดการได้ แต่ว่า ถ้าเหมือนเหมือนคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอะแล้วเราดึงเงินก้อนนี้เอาไปใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ค้าขายหรือเอาไปใช้อย่างอื่นที่มันไม่เป็นการต่อยอดในเงินเนี่ย ก็อนาคตก็ค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นการจะให้จะช่วยคนหรือการจะใช้เงินก้อนโตๆก็ตัดสินใจดีๆการงานยังคงไปได้ค่ะการงานยังคงไปได้แต่ว่าก็มีลูกค้าถ้าบางคนทำงานทำงานของตัวเองก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็มีเข้ามาเนืองๆค่ะสับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะช่วงนี้คุณอยู่ในอารมณ์ของการที่รู้สึกหงุดหงิดเนี่ย บางทีเราก็หงุดหงิดใจไม่สบายใจทุกข์ใจเครียดเรื่องเงินด้วยเครียดเรื่องคนที่มีอำนาจเหนือกว่าบางทีเจ้านายก็กดดันเราเหลือเกินพูดจาให้เราเจ็บช้ำน้ำใจไม่เชื่อถือเราเจ้านายอาจคนรอบข้าง สภาวะรอบข้างซะส่วนใหญ่ จะทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ค่ะในเดือนนี้บางทีตัวคุณเองก็ ก็ก็ได้ก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะแต่ว่า คนรอบข้างเอาแต่เรื่องเดือดร้อนใจรำคาญใจ เอาแต่เรื่องของตัวเองมาให้เราได้แก้ปัญหามาคอยปรึกษาหารือที่เขาปรึกษาเพราะเขาอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือเรื่องของคำหนึ่งเรื่องของคำปรึกษาเรื่องของเงินอะไรแบบนี้นะคะรอหน่อย คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้พบปะสังสรรค์หรือมีอนาคตไปข้างหน้านะคะความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่มันไม่มีความสบายใจ คุณรู้สึกไม่ได้สบายใจเลย คนในท่าทีของคุณเนี่ย คุณอาจจะมองภายนอกว่าคนอื่นเขา เขาเห็นเรามีความสุข แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสุขแบบนั้นหรอกนะคะ อืม แต่ในใจของคุณน่ะ คุณเก็บตังค์อยู่นะ คุณมีความมั่นคงอยู่เงียบๆ แบบก็เก็บเล็กผสม เหมือนตัวเองอ่ะ เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเงินไว้ยามยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คนมีคนมา มาจะดิ จะดึง จะยืมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะจ๊ะ แต่มันก็ยังคงไปได้อยู่นั่นแหละ อืม ช่วงนี้มีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีด้วย ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อน คำพูด คำจา เออ บางทีก็ใครมาสร้างความหงุดหงิดให้เรา เราก็ไม่โอเคเหมือนกัน พร้อมบวก พร้อมไขว้เหมือนกันนะ มันมีบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจค่ะ บางสิ่งบางอย่าง เช่น เรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของเงิน ในเรื่องของการทำงานก็เหมือนกัน คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ จริงๆคุณมีความกังวลใจอยู่เงียบๆตัว ไม่บอกใครอ่ะ ความกังวลนั้นอ่ะ ขอดูห้า เหรียญของคุณหน่อย เรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ใช่ บางคนก็ทำอะไรลับหลัง ระวังคนขโมยตังค์ด้วยนะ ระวังคนขโมยตังค์หรือโดนโจรกรรมข้อมูล การถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ เออ ให้ระวังไว้นะคะ นั่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะเรื่องของคนเก่าๆนี่แหละ คนเก่าๆที่เคยหยิบยืมเงินมาโกหกเรา มาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหาเดิมๆนะ เป็นปัญหาเก่าๆ จนบางครั้งคุณรู้สึกว่าเราวนเวียนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาเนิ่นนาน คนที่เคยได้เขาก็จะเอาจะได้กับกับเราอะไรอย่างเงี้ย อืม ลูกค้าเก่าๆก็หมุนกลับเข้ามาค่ะ ไปแล้วก็กลับเข้ามา มันจะมีลูกค้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียน รายได้ก็ยังคงเป็นรายได้อยู่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่ารายได้ วางแผนในการใช้เงินดีๆค่ะ มัน เงินหมุนนะคะ เงินติดล้ออะไรหมุนติ้วๆเลยเนี่ย เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรักในใจคุณน่ะ คุณรู้สึกถึงความรักกับใครสักคนที่ความรู้สึกนั้นทำให้คุณหงุดหงิดกลุ้มใจเครียดกังวลใจ ไม่รู้สึกสบายใจเลย คุณถึงแม้คุณจะพยายามตัดความรู้สึกนั้นออกไป พยายามตัดรอน พยายามตัดความรู้สึก แต่ใจมันยังคงรักเขา ตัดแค่ไหนหัวใจคุณก็ยังไม่ได้หลุดออกมาจากความรักนั้นหรอก บางทีคุณอาจจะอยากไปขอให้เขาช่วยในเรื่องของการเงินก็ได้นะ หรือเขาก็บางคนเลิกกันไม่ได้ ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกัน เพราะว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยเขา บางทีเขาก็ เรื่องความรักเขาไม่ดี แต่เขาช่วยเราเรื่องเงินได้อะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นการไปไปกลับกลับ หรือเอคุณเองก็ไม่ได้อยากอยู่ในสภาวะจำยอมจำใจ คือเวลาเราทุกข์เราเขาช่วยเขาก็ช่วยเราอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เรื่องของความรัก คุณมีคนเข้ามาอยู่นะ มีคนเข้ามา เราเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาหวานล้อมคนอื่นได้ดี แต่เรามีความในใจ ความรักที่มันอยู่ในใจที่ไม่สามารถแก้ปัญหา หรือไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วคนที่คุณรักเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมด หรือบางทีเขาก็ ใช้ใช้อะไรอ่ะใช้ความรักเราเป็นตัวประกันเขารู้ว่าเรารักเขาเขาจะพูดอะไรหรือเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้เราก็จะยินยอมพร้อมใจ ทั้งนั้นที่เราก็ไม่ได้อยากยินยอมพร้อมใจหรอกแต่เราก็พร้อมให้อภัยตลอดจนบางครั้งคุณคิดว่าการที่คุณจะเข้มแข็งในเรื่องของความรักอ่ะหรือคุณจะหลุดออกไปจากความวังวนเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณแต่ตัดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่ามันก็ตัดไม่ขาดเขาเรียกตัดไม่ตายขายไม่ขาดพอตัดไปแล้วเจ็บปวดก็กลับมาก็ให้โอกาสก็กลับมาคุยกันใหม่มันเป็นแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆมานานแล้วนะ แล้วก็มันยังคงมองถึง สิ่งที่คุณเจอมันก็คงยังเจอต่อไปแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปสิ่งที่คุณต้องเจอมันเจอเหมือนเดิมเช่นความรู้สึกที่ทุกข์ใจความรู้สึกที่ไม่มีความสบายใจในเรื่องของความรัก เรื่องของเมื่อไหร่เราจะตัดได้เมื่อไหร่ใจเราจะลืมเมื่อไหร่เราจะเลิกเจ็บเมื่อไหร่เราจะเลิกทุกข์สักทีกับความรักไฟคุณยังอยู่ในวังวนของเขาเรียกว่าในวังวนของอะไรของกรรมไหม อยู่ในวังวนของสิ่งเดิมๆบางทีเราก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่เนาะ รักเรามันจะดีเมื่อไหร่เราจะมีความสุขเหมือนคนอื่นเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหม ความรักมีคนเข้ามานะแต่คุณก็ไม่เอาหรอกใจคุณปักใจกับใครสักคนถึงแม้คุณจะตัดมากแค่ไหนหัวใจคุณก็ไม่ได้ตัดตาม อืม อ่ะ ไปดูกันสิว่าคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไงคะ ชีวิตของเขาเป็นไงบ้าง เขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนฉลาดด้วยมีความสามารถเรื่องของการทำงาน Six of Cups คนรักเก่า เขาอยากคืนดีกับคุณอะจริงๆเขามีความผูกพันบางคนเคยอยู่ร่วมกันมาบางคนเคยอยู่กันมาห้าปีหกปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปมีเรื่องของความผูกพันในใจค่ะมีเรื่องราวดีๆร่วมกันเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความรักคนคนนี้อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ ระยะทางหนึ่งระยะทางความห่างเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรานะ เขาอยากจะ บางทีนะเขาก็รู้นะ เขาก็รู้ในเหตุและผลของความรักความสัมพันธ์บางทีเขาก็ทบทวนเรื่องราวระหว่างเราว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหมการตัดสินใจของคุณ มันเป็นการตัดสินใจของคุณไม่ใช่เขา คุณอาจจะดีลกับเดอะสตาร์คนคนนี้เนี่ยเป็นคนอาจจะมีชื่อเสียงหน้าตาดีทางสังคมเออไปไหนก็มีคนรู้จักเยอะแยะมากมายเหมือนกัน เป็นคนเก่าๆด้วย เป็นคนเก่าๆที่เคยจบกันไปแล้วก็ได้หรือเป็นคนเก่าๆที่จบกันไปแล้วก็กลับมาหรือเป็นคนที่ยังวงเวียนในชีวิตซึ่งกันและกันมาเนิ่นนานมาก ชีวิตเขาก็มีความสุขกับการทำงานงานเขาขยันทำงานนะ งาน งานคือชีวิตจิตใจ ฉลาด งานคือเงิน เป็นคนใจดีเหมือนกันนะ ถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือหรือให้เขาช่วยอะไร เขาสามารถช่วยได้นะ มองถึงความเขาสามารถจะช่วยอ่ะ เพราะความผูกพันอ่ะ เขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้คืออะไรคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ บางคนอยู่ในความรักที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรมค่ะ ไม่ได้เข้าตามตอกออกทางประตูค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อคุณเหรอ เขายังอยากหยิบยื่นไมตรีให้ เขายังมีความรักที่หลงเหลืออยู่ตรงนี้ คือมันมองที่ความสัมพันธ์ที่ถ้ามีเหตุและผลเนี่ย เหตุผลของเขากับเหตุผลของคุณมันไปกันไม่ได้หรอก หรือในสภาพในสภาวะสถานะของเขากับสถานะของคุณเนี่ย มันไปกันไม่ได้ แต่มันมีความรักอยู่ตรงนี้ไง มันมีความรัก มันมีความช่วยเหลือ มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และมองถึงความสัมพันธ์ว่า วันนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่จบ แต่มันจะมีวันจบแน่นอน สุดท้ายปลายทางมันจะมีการจบความสัมพันธ์ เพราะเขารู้เอง เขาก็รู้ได้ตัวเขาเองว่าความรักนี้ไม่ถึงฝั่งฝัน เราคงไม่สามารถจะมาอยู่ร่วมกัน มาคอมมิกแต่งงาน มีครอบครัวอยู่ร่วมกันได้ แต่มันก็เกิดอาการของการกลับก็ไม่ได้ กลับก็เจ็บ ไปก็เจ็บ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนเหมือนกัน เขายังคงรักคุณอยู่ค่ะ อืม เขาต้องการอะไรจากคุณคะ ความสุข การใส่ใจ ความสุข เขาไม่ เขาไม่ เขาอยากได้ความรักจากคุณค่ะ ใช่ เขาอยากได้ความรัก แต่เขาไม่ต้องการความ ความรู้สึกที่ว่าถ้าเราต้องคอมมิตกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเรานำเรื่องบาดหมางเรื่องไม่พอใจมาใส่ มาใส่ใจในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข เรื่องที่บาดหมางให้เก็บไว้ เออ มาเจอกัน มาคุยกัน เอาความรักมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อยากได้ความสุขจากตรงนี้ และอยากให้คุณรอ ถ้าคุณรอได้ เขาอยากให้คุณรอ ซึ่งการรอนั้นเองก็ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางมันจะอยู่ตรงไหน อืม อ่ะ เอ่อ เขาอยากไปต่อไหมคะ เขาอยากไปต่อไหม เขาอยากไปต่อไหม ถามว่าเขาอยากไปต่อไหมเหรอ เขามองเรื่องความสัมพันธ์จริงๆ เขาก็คำเนคำนวณว่า ในความสัมพันธ์นี้เราเนี่ยจะยังอยู่แบบนี้ไปอีกเนิ่นนานแค่ไหน ซึ่งสักเขาคิดว่าถึงสักวันหนึ่งอ่ะ มันต้องจบค่ะ สักวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันอาจจะบาดหมางจนมองหน้ากันไม่ติด จนคุยกันไม่ได้ จนเป็นเพื่อนกันไม่ได้ จนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาก็รู้สึกถึงความเหินห่าง รู้สึกถึงปัญหา รู้สึกถึงการวิ่งตามเขารู้สึกถึงความรักเราไม่เท่ากันรักเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะรักเราได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปใจของคุณเปลี่ยนไปใจของเขาเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เขาก็เหมือนไม่อยากไปต่อแล้วนะ อารมณ์นี้ เหมือนไม่อยากไปต่อแล้วถ้า ถ้าการไปต่อเนี่ย มันเหมือนถ้าเราไปต่อกันเนี่ยแล้วเรายังคงทะเลาะกัน มีปัญหากัน ทะเลาะกันอยู่แบบแบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้อยากไปต่อ ถ้าถ้ามีความรักมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ปัญหามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่จุกจิกกวนใจกันแบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้อยากไปต่อค่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ สุดท้ายแล้วเขาก็ยังกลับมาอยู่ดีแหละกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ สุดท้ายแล้วจะรอให้ต่างคนต่างมีจิตใจที่เย็นก่อนให้ตั้งสติได้ให้ทบทวนตัวเองแล้วค่อยกลับมาคุยกันเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเองคุณกับเขาเนี่ยมันเคยผูกพันกันมาเนิ่นนาน ไพ่เหมือนกันเลยเนาะแปลก คุณก็คิดเขาก็รักเขาก็คิดถึงแต่คุณ เหมือนคุณพยายามเดินจากไปเลยนะเหมือนคุณเหมือนคุณให้เขาเลือกปะ ไพ่ของอาจารย์ที่อาจารย์เห็นนะเหมือนใครบางคนในที่เนี้ย ต้องการให้เขาเลือก ต้องการคำตอบในบางคำตอบถ้าเลือกไม่ได้หรือตอบไม่ได้ คุณพร้อมจะเดินจากไป ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนด้วยนะคำตอบนั้นต้องชัดเจนคำตอบนั้น คือเหมือนกับโอเคเราจะคอมมิตกันไหม เราจะมาเป็นครอบครัวกันได้ไหมเราจะแต่งงานกันได้ไหม แล้วไม่มีคำตอบนั้นคุณก็ไม่อยู่ละคุณก็จะไปพึ่งเหมือนเหมือนจริงๆคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วแหละคุณรู้อยู่แล้วคำตอบน่ะเพียงแต่คุณเนี่ยอาจจะได้ยินจากปากหรืออยากจะฟังจากเขาว่าเขาจะยังไงเรารู้สึกถึงเขารักเขารักเราจริงไหมเรารู้สึกถึงความต้องการและความผูกพันเขาผูกพันไหมต้องการไหมอารมณ์นั้น ถ้าเขาฝากบอกได้เขาก็อยากฝากบอกว่าเขายังคิดถึงและยังรัก แต่สิ่งที่คุณต้องการเขาให้ไม่ได้ค่ะไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตามนะจ๊ะอ่ะ ขอไพ่แนะนำเอ๊ะขอไพ่แนะนำขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อยไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำนะคะ คิดน้อยทุกน้อยค่ะ มุ่งเป้าหมายสำหรับชีวิตซะ กล้าที่จะเดินจากไป ความหวังข้างหน้าค่ะ จงมั่นใจ จงมั่นใจว่าคุณจะทำได้ คุณจะลืมได้ คุณจะเลิกได้ เพราะถ้าคุณยังไม่มั่นใจหรือยังคิดว่าคุณยังไม่มีเป้าหมายสำหรับชีวิตอยู่แบบนี้ไปวันๆหนึ่งเนี่ย ความสุขมันก็ไม่บังเกิด ความหวังมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นคุณมองความหวังข้างหน้าดีกว่าไหม ความรักของคุณในจุดๆนี้ ณ จุดๆนี้ ณ คนคนนี้ ไม่ใช่คู่ค่ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันค่ะ